ข้างหลังมองข้างหน้า ข้างหน้ามองข้างหลังนะ ต้องตามกันได้พร้อม
清晨，我站在青青的牧场，看到身影披着那霞光，像一阵小雨飞过满天，为山下儿女带来吉祥。我站在高高的山岗，盼望铁路修到我家乡。一条条巨路翻山越岭，为雪域高原送来安康。
ยกขา ปาด
送到边疆，从此山不再高，路不再漫长，各族儿女欢聚。
นิ้วลูดกระบี่ยกขาขึ้น เตียนเจี้ยน ชวนกระบี่เรียบออกไป เฉียงเฉียงนั่นแหละ
我站在
จากเอวเชือดอืด
看那铁路修到我家乡。
นิ่ง ทรง ไป งอ พลิก โอเค เหวียนหมอ ดี กงปู้พิเสมอไหลนะพิ ดีมาก เจียเจียนหันไม่มองซ้าย ปัง เหินหาว พลิกกระบี่ นิ้วกระบี่ยังชิดอยู่หนูอานอย่าแยก หย่อนก้นกบไป เปิง 45 ซ้าย กลับมา 45 ขวาเสียบลง โยก กระบี่ลูด กระบี่นิ้วกระบี่ลูด ดี เสียบชวน สิงปู้ชวนเจียน ไปถุยเจียเจียนปั๊บ เด็กก้าวไปข้างหน้าหน่อย 45 มองอาจารย์ มาตรง มะนาว แปรขบวน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซ้าย
บ๊ายบาย